บายดีเด้อพี่น้อง
อืมโทรหาบ่ติดได้เดี๋ยวนี้น่ะได้พี่น้องเอ้ย
โทรหาบ่
โทรหาเนาะ
เออบ่ได้สั่งแบตอ่า
ฉันแหละ
สั่งแบตไว้ได้
เวลาเพิ่นมีลูกมีผัวมาเฮ็ดช่วยหม้อยเขาเอิ้นกินหยังก็บ่ได้ชน
ดิ
อืม
มาผู้เดียว
อืมเอาประตูเลย
พาประตูอยู่ผู้
อ่าต้องไปปลาแล้วเป็นนมกรุงเทพบ่นะ
แม่น เพราะว่ามันยังบ่แล้วนะเลย
ยังบ่แล้วบ่
แม่น
อ้าวว่าเพิ่นแล้วเลยได้พี่น้องเอ้ย
เลยว่ารอ รอถ้าภายในอาทิตย์นี้บ่ฮู้มื้อใด
ชื่อขายบ่
เลยมาก่อนว่าเฝ้า
อืมภายในอาทิตย์นี้ว่ะเนาะเว้าคือโดนนี่ต้องมาก่อน
เลยมื้อสิเดินทางไปเชโปนต่อนะ
โอ้ไปยังไผได้บัดนี้
คือเก่าแล้ว
รถสายทางบ่ซาเล้งไปบ่
สายทางคือเก่าพี่น้องเนาะ
เออหมู่ไปเบิดเลยเนาะ
เพราะว่าญาติบ่ทันบุญบุญวัดบ้านเด้
คือเป็นว่าแบบเกียบนะไม่กินได้
ไปลงทานเฮ็ดลงทาน
เออแม่นแน่คือว่าเฮ็ดโรงทานเนาะเป็นเจ้าภาพน้ำว่ะได้ยินพอน้องชื่อเว้าดอก
แม่น แม่น แม่น
บ่กินนะ
อยู่ตรงทานกัน
อืมป้าประตูไว้น้ำผู้ใดบัดนี้
น้องสาว
เออเออเราอยู่หั่นว่ะ
ภายในเรามี
นอน
แล้วมีอืม
อ่านี่
เรามีลูกเต้าเราอยู่ติ
ไปผู้เดียวแล้วกับบุกล้าแล้วอ่ะ
เห็นว่าเนาะ
อืมครับ
แบ่งปาเตอร์กันเด้อนั่นเด้อเด้อ
เอาไหมลูกเอาไหม ขอบใจค่ะบ่เอาเฮ้ย
อืม
พ่อมันต้องเมื่อแบ่งแบ่งต้องการสิพ่อ
มา บ่เอาป้าสิเอาโอ้ได้ปลาหมึกขอบใจขอบใจเพิ่นไปชื่อบ่เฮ้ยนี่
เออ
คือ
อันนี้ซื้ออยู่เยาวราชอันนี้นะ
บ่ยันว่าเพิ่นไปทางไหน อืมได้กินของเยาวราช
อันนี้ซื้ออยู่ ที่ยังแหละจังหวัดที่ยังเราลืมบ่
อืม
อาจจะโคราชนั่นแหละ
ได้อันนี้นั่นสามอัน นี่ก็ปลาหมึกเลยนะ
นะ
ปลาหมึกกูนอนโลจ้ะ
อืม ถ้ามันมีงานยังว่าถ้าไปพร้อมเบาลีอีกว่ะ
คือว่า บอลี่ว่าเตียงน่าจะมื้ออื่นตอนแรงบ่เพิ่นว่า
น่าสิแม่นซั่นแหละเนาะเพิ่นก็ต้องมาเตรียมงานอันส่งสการเราละ
อืม
ประตูอ่ะ
เพราะว่าส่งสการวันพฤหัสเนาะ
แม่นส่งสการวันพฤหัส
ประมาณตอนแรงวันพุธตอนเช้าพฤหัสก็ตื่นมา
อืมตื่นมาก็แม่นพากันกะเกียมส่งสการแล้วนะ
ยิ้ม
จักเป็นพี่สางพี่น้องเอ้ยเนาะได้เห็นแต่ในคลิป
นมเปรี้ยวหน่อยนึง
อ่า
เบาเตียงเบาลี่นั่นก็ประตูเพิ่นก็
เปรี้ยวหน่อยนึง
ไปหาเพิ่นแล้วของกี้เนี่ยไปหาไปกินทานนำเพิ่นถามมาตู้นะ
เป็นจังได อืม ถามเมียแล้วบ่
ก้อยได้กับเชื่องเอ้ยพูดอะ
ถามทั้งแม่ทั้งเอื้อยน้องเล่าแล้ว
เอิ้นมายังไงนะ
แล้วว่าในใดสาเหตุเพิ่น
เราก็ว่า
ไก่หมูมาที่อย่างนี้นะ
เขาก็ อยู่เครื่องอยู่ของแข็งแรงดีอยู่เนาะ
อืม
ตอนค่ำมาว่าจมปวดปวดไหล่นี่เนาะปวดไหล่
เอ้า
อืม
ใส่หน้าเอิก ตอนเก้าโมงแปดโมงห้าสิบนี่แหละ
อืม
ไปซักยา ไปฉีดยาเข็มหนึ่ง
อืม
หลังจากฉีดยาแล้วก็มาเฮือน มาเฮือนแล้วก็กำลังก้าวกับประตูมันว่า
อืม
กูเป็นยังชู้แล้ววะ
บ่ทนะ
แล้วแต่วัฒนาแล้วก็
ไปเลยโอ
พูดไปเลยสิได้แบบ
้ ต้องไปง่ายไปได้ดีเนาะ
แล้วว่าเบิ่งเบิ่งซบแล้วก็แบบว่านอนคือเขานอนธรรมดานี่
อืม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  มารับสาวน้อยพี่น้องเลยเนาะสบายดีสาวคู่แน่บ๊ายบายสบายดี ขอบใจสาวคู่สะดอก <laughs> สบายดีได้ยังมาอวดน่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โว้ยแบบนี้ต้องฉลอง <laughs> สบายดีป่ะลูกเนี่ยเด้อ จ้า อู้ได้มาเก้าเลยป้าลุงเอ้ยลูกข่อยได้บานฮึบ
สบายดี เฮ้ยเฮ้ย ไปหาคนอยู่
ฮึบได้มายังลูก
อ้าวนี่เป็นหมแปดวัน
ปอดินเลยมาแปดเก่งคือกันเลย
เร็วแปดโอ้ ยมีแต่คนเก่งเลยเด้ออีนี่
เยี่ยมเลยลูก
นี่ดาก็มาแปะบ่เนี่ย เออนี่มาเก้าก็ได้ก็มาแปดนี่ได้ก็มาแปดว่าแม่
อืมนายกลัวมักเป็ดถูกต้อง
แปดได้ทั้งเก้าลูกแต่ชิปให้เก่งหมักชิป
เลย เก
เนาะมีแต่คนเก่งๆอันนี้
่งเก่งคือกันเลยแบบนี้ต้องให้กิน
พูนเก่งอีดอกอันนี้
พูนเล่นไปได้ถ้าได้ว่าวยังเลย <laughs> ดูด่าแม่
เอามาลูกไปไป
เอาพี่น้องกันเนาะสบายดีสวัสดีเด
ไปไปไป เราได้ลูกเราเด้อ
้อป้าลุงเลย เบิ่งหันเพิ่นเพิ่นเฮ็ดการบ้านหยังมื้อนี้นะเพิ่นมาอวดแม่นี่ การบ้านดอเด็กป้าลุงเลยอ้า พอเห็นนั่นตอนครูส่งมาให้เบิ่งไงแล้วก็ลุบอยู่แล้วนะนะเห็นว่าตัวนี้ เห็นนะเห็นนะเพิ่นดึบได้เพิ่นเอาซอเขียนดึบเอาแต่เพิ่นหาเท่าเดียวนะ
เอาไหมลูก
โอ้ยเท่าธนกรได้มาเก้าให้กินน้ำเปรี้ยวว่าลูกบ่ท้องเสียว่าไปเอาไป
มาเจ้านั่นลูก
บ่เมื่อเอาเพื่อนนะบ่
มาเจ็บท้องจ้ะ
อืมชงผม
มาอ้วก
เจ้ากินนมเปรี้ยวแล้วจะอ้วกว่านี่ลูก
เอาป่ะ
ไปไปไป
ไปไปที่มาเดี๋ยวบ่
ไปแม่ที่มาได้แม่จะไปที่มาได้
อ่ะไปที่มาไป เอาไปซื้อที่มา
ดินดินไม่ได้ให้ไอ้ครีมฝ่อห่านถ่าได้เนี่ยเอานมเจ้าเดี๋ยวเฮียอะไรไปเถอะขอโทษขอโทษ
เอาไปซื้ออยู่ที่มาไปลูกไป
นมเจ้าได้ไม่ได้มาให้
ใครเป็นที่หนึ่งมันนี่ใครเป็นที่หนึ่ง
เอ้ยบีโอ้ยเอ้ยบีเมื่อแล้วบ่
เอ้าแม่มารถประตูแซงประตูรถใหญ่ลูกประตูได้รถใหญ่
บ่แม่น เอ้ยบีเราพาเมื่อน้ำประตูเราเสีย ประตูเราตายโลแล้วก็พาเมื่อแหละ
ประตู ประตูวันนั่นดาวปูดาว
ดิน ปูเราเนาะโอแม่นประตูเนาะปูเฒ่าเรา
ปูดาว ปูเอ้ยบิวได้ลูก
แม่นเพราะว่าประตูเรามารับไว้มื้อนี้น่ะเราเมื่อเฮ็ดเวียกเฮือนประตู
เออ เริ่มของเจ้าเป็นใส่ถุงเนาะ
ที่เพิ่นเสียชีวิตกระทันหันแต่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอ้ายของแม่ตู้แม่ตู้เตียงบ่เตอะ
แอน
อ่าเป็นอ้ายของแม่ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะแม่ตู้ก็คือแม่ตู้เอ้ยบิวนี่แหละ
ง่ายดาว แม่ของบอตีเพิ่น
ไป โดย ก็เลยเราก็ได้ได้เมื่อไว้วันนี้เอ้ยบิวนะ เพราะว่าไม่ได้เห็นเราอยู่ตลาดแรงเนาะ เราเมื่อนะ ไปลูกป้าขึ้นรถไม่พาไปเซเว่นไปไม่พาไปที่หมาดไปเติมของก่อน
ให้กระเป๋าเจ้าน่ะลูก
ไปไปลุงเลย อ้าวมาหอดเทือนแล้วไปไปเบิ่งไปต้อนอาวุธแล้วได้ยังมานะ แวะซื้อของมาเติมห้านน้อยหนึงนะพี่น้องเลย
หน่อยหนึ่ง
ซื้อเลยหาเห็นบอกลูกค้าค่อยละซื้อซื้อว่ะ
รายใหญ่วะพอก่อน
ลูกค้าได้ไงนะ
ไล่ลงราคาราคาก่อนลูก
คนจะไล่อยู่ทางกะติหน้าล้างมืออ่ะอินเอ้ย ค่อยตรงไว้ล้างมือค่ะ
บ่แม่นนะขี้เกียจนะขี้เกียจแล้ว
อ่าต้องไปรักขี้เกียจเขาบ่นะ
ถ้าขี้เกียจมันเลยสมบูรณ์บายดีเด้อพี่น้อง
อืมโทรหาบ่ติดได้เดี๋ยวนี้น่ะได้พี่น้องเอ้ย
โทรหาบ่
โทรหาเนาะ
เออบ่ได้สั่งแบตอะไร
ฉันแหละ
สั่งแบตไว้ได้
เวลาเพิ่นมีลูกมีผัวมาเฮ็ดช่วยหม้อยเขาเอิ้นกินหยังก็บ่ได้ชน
ดิ
เออ
แม่มาตอนขนมไทยนะ
เออ
ไม่มีอะไรค่ะ
เขาว่าหยอกชื่อจัก
อ่าอ่า
ยันบริเด้งขึ้นได้ปะเตอร์บล็อกเลยได้
โอ้ ยบอกบุรี
อืม
สวัสดี
เอ้ยนึกว่าท่านได้มานะสมอยอยู่สะดอก
มาแล้วมาฮอดเต้าเลย
อืม
มาฮอด
วันนี้สนใจกินกัน
มาหอดตอนเช้าเลยบ่
มาฮอดบุกอาหารเจ็ดโมงเช้า
มาลูก
แสดงว่าเดินทางแต่ว่านี่สิเนาะ
อ่าเดินขึ้นรถแต่รถออกสองทุ่มนะอยู่มอสิบ
เออ
ตาแต่มาผู้เดียว
อืมเอาประตูเลย
ตาประตูอยู่ผู้
อ่าต้องไปป้าเลยเป็นหนุ่มกรุงเทพบ่นะ
แม่ เพราะว่ามันยังบ่แล้วนะก็เลย
ยังไม่ได้บ่
แม่
อ้าวว่าเพิ่นแล้วเลยได้พี่น้องเลย
ว่ารอ รอถ้าภายในอาทิตย์นี้โอ้โหมื้อใด
ชื่อขายบอก
เลยมาก่อนว่าเฝ้า
อืมภายในอาทิตย์นี้บ่เนาะว่าคือโดนนี่ต้องมาก่อน
เลยมื้อสิเดินทางไปเชโปนต่อนะ
โอ้ไปยังไผได้บัดนี้
คือเก่าแล้ว
รถสายทางบ่ซาเล้งไปบ่
จะได้
สายทางคือเก่าพี่น้องเนาะ
เออหมู่ไปเบิดเลยเนาะ
เพราะว่าญาติบ่ทันบุญบุญวัดบ้านเด้
ซื้อเพชรว่าแบบเกียบนะไม่กินได้
ไปลงทานเฮ็ดลงทาน
เออแม่นแน่คือว่าเฮ็ดโรงทานเนาะเป็นเจ้าภาพน้ำว่ะได้ยินพอน้องชื่อเว้าดอก
แม่ แม่ แม่
กินนะ
อยู่ตอนเช้ากัน
อืมป้าประตูไว้น้ำผู้ใดบัดนี้
น้องสาว
เออเออเราอยู่หั่นว่ะ
ภายในเรามี
นอน
แล้วแม่อืม
อ่านี่
เรามีลูกเต้าเราอยู่ติ
ไปผู้เดียวให้กับบุกล้าแล้วอ่ะ
เห็นว่าเนาะ คือว่าพาเห็นแต่ในคลิป
วันนี้มันมีแต่ขนมแพ็คเดียว
ขนมปลาหมึก
กับ
ได้
ปลาหมึกแห้งแห้ง
มีของมาต้อนมาดินไปไปเข้าไปเบิ่งไปอาบุญได้ยังมาต้อนนะไป
ต้นน่ะมาเอาเงินป่ะ
มาเลยกับป้าจะรถเลยกับป้าป้าเลยกับเชื่อ
เอาทุจากก่อน
เฮ็ดบ่ได้สนใจน้ำป้าแล้วเนาะ
จากก่อน สบาย
ทุกอย่าง
พ่อมาแหละ
ดีก่อน
ทุกก่อน
สบายด
สบายดี
ี
ทุกก่อนสบายดีกันสบายดี
ลูกแม่
สบายดีป้าก่อนมึงเลยก็เห็นใส่ป้านะเหี่ยวได้นะ
โอ้สั่งดี
เหี่ยวเลย
ได้ยังอ่ะชอบใจอาบุญได้ไหมลูก
ฮะ
อาบุญได้ยังมาให้นะ
ปลาหมึกแห้ง
โอ้เอาไหมลูก
ปลาหมึกแห้งยังวะล่ะ
แต่ว่ามัดเด้อ
อ๋อ
อืมเอากินเลย
แบ่งปาเตอร์เด้อเด้อเด้อ
เอาไหมลูกเอาไหม ขอบใจค่ะบ่เอาเฮ้ย
อืม
พ่อมันต้องเมื่อแบ่งแบ่งต้องการนี่ก็พ่อ
มา บ่เอาป้าสิเอาโอ้ได้ปลาหมึกขอบใจขอบใจเพิ่นไปชื่อบ่เฮ้ยนี่
เออ
คือ
บ่ยันว่าเพิ่นไปทางไหน
อันนี้ซื้ออยู่เยาวราชอันนี้นะ
อืมได้กินของเยาวราช
อันนี้ซื้ออยู่ อีหยังนี่แหละจังหวัดอีหยังเราลืมบ่
อืม
อาจจะโคราชนั่นแหละ
ได้อันนี้นั่นสามอัน แล้วก็ปลาหมึกเลยนะ
นะ
ปลาหมึกกูนอนโลจ้ะ
อืม
อืม
ตาย
เฮ้ยไปที่บ้าน
ว่าจะไปฝากท้องน้ำอยู่
มึงแน่เอาอีก
อืม เงียบแล้ว
แง่วอีกแล้วโอ้ย
เงียบแล้ว
มาแง่วสนาห้านกัน
กินบ่จะกินบ่
ฮะซิมเบิ้งโอ้เหี่ยวละ
ชิมบ่ อ่ะ
นะ
ไปรับมาเซอร์มา
มายังกินอะไรจะเป็นแซ่บอะไร
เติมของดิมากินได้ไหม
จัก
ซิมมันได้ไหม
ก็ทิมแต่ตัวนั่นมันเหนียวเหนียวนะป้า
ซิมเบิ้งเด้อตัวรวยบ่นะ มาซิมเด้อของไทยเถอะแม่นบ่บ่แม่น
บ่แม่ อ๋อหกแปดแปดแปด
เอออืม
ครับ ไปกินเลย
หวาน
หวาน
ช้างแม่มาให้สรุป
อืม จักเสียไม่เฮ็ดหยังค่อยว่าอืม
อ้าวจะไหนจะบ่กล้ากินบ่
บ่ปลาหมึกข่อยก็บ่กล้าปิ้งได้ได้กอดไว้เลย
ข่อยบ่กล้ากินบ่บ่กล้ากินนะฮะอย่าเราใส่ยาพงยาพิษเห็นบ่เรา
อืมฮะ อืม
อืม
อิ
อืม
เดี๋ยวแล้ว
สโมเล่มื้อนี้กะ
เฮียไปนะ อืม
มาใช่ไหมฮะ
เนาะ
เจ้าสิกล้าบ่ฮะ
เชื่อบ่อันนั้นบ่บ่เตียงบ่ลีเพิ่นบ่มาบ่เนาะคือบ่ถามไปพร้อมลาพุ่น
เราไปซักยาวะ
โอ้บ่ทันเลย
บ่นั่นเลยเนาะบ่ทันเลยเนาะ
เพราะว่าเราต้องไปกาเกมไว้เด้
อืมเพราะว่าเอาบุญเพิ่นมีโรงทานติ
แม่นแล้ว
อยู่วัด
เป็นเจ้าภาพให้ทาง
หวานเนี่ย
เอ่อหลายหลายทานเนาะสิบกว่าทานพุ่น
อืมหวานคอแหบเก็บไปก่อน อืม
แล้วจากเห็ดธงขาวแล้วเพิ่น
อืม
แซ่บแล้วว่าแซ่บแล้ว
มาฝากแล้วเมื่อกี้นี่ ธงขาวเพิ่นกินซื้อรายซื้อเรียบร้อยแล้ว
เออ อืม
เพื่อให้ทั้งญาอยู่วัดเพิ่นหาหาคาเกียมนะ
ใช่ไหม โดย
เอาต้องไปแต่เนอะ
เนี่ยมาบอก
ถ้าจะไปฮอดมืองานมาเดียวยันบ่ทัน
แม่นแล้วเนาะดิกี้ว่าบ่มีลืมไปว่าเรามีงาน
อ่า
คันบ่มีงานยังว่าถ้าไปพร้อมเบาลี่อีกว่ะ
คือว่า บอลี่ว่าเตียงน่าจะมื้ออื่นตอนแรงบ่เพิ่นว่า
น่าสิแม่นซั่นแหละเนาะเพิ่นก็ต้องมาเตรียมงานอันส่งสการเราละ ประตูอะ
เพราะว่าส่งสการวันพฤหัสเนาะ
แม่นส่งสการวันพฤหัส
ประมาณตอนแรงวันพุธตอนเช้าพฤหัสก็ตื่นมา
อืมตื่นมาก็แม่นพากันกะเกียมส่งสการแล้วนะ
ยิ้ม
จักเป็นพี่สางพี่น้องเอ้ยเนาะได้เห็นแต่ในคลิปเบาเตียงเบาลี่นั่นก็ประตูเพิ่นก็
นมเปรี้ยวหน่อยนึงแล้วนะ นมเปรี้ยวหน่อยนึงเลยบ่แม่
ไปหาเพิ่นแล้วของกี้เนี่ยไปหาไปกินทานนะเพิ่นถามประตูนะ
เป็นจังได อืม ถามเมียแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นเสื้อเอ้ยบุดา
ถามทั้ง
ก่อนเมื่อสิ
แม่ทั้งเอื้อยน้องเล่าเขาแล้ว
เดี๋ยวเอิ้นมันยังไงนะ
แล้วว่าในใดสาเหตุเพิ่น
เราก็ว่า
ไอ้หมูเมื่อที่หลังยังมีนะเอาลูก
เขาก็ อยู่เครื่องของแข็งแรงดีอยู่เนาะ
อืม
ตอนค่ำมาว่าจมปวดปวดไหล่เนาะปวดไหล่
เอา
อืม
ใส่หน้าเอิก ตอนเก้าโมงแปดโมงห้าสิบนี่แหละ
อืม
ไปซักยา ไปฉีดยาเข็มหนึ่ง
อืม
หลังจากฉีดยาแล้วก็มาเฮือน มาเฮือนแล้วก็กำลังก้าวเข้าประตูมันไป
อืม
กูเป็นยังชู้แล้ววะ
บ่ทนะ
แล้วแต่วัฒนาแล้วก็
ไปเลยโอ
หูไปเลยสิได้แบบ
้ ต้องไปง่ายไปได้ดีเนาะ
แล้วว่าเบิ่งเบิ่งชบแล้วก็แบบว่านอนคือเรานอนธรรมดานี่
อืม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 
อืม
คือว่าได้ยินอันในคลิปไผบอกว่าว่าเพิ่นสิมาอันอิหยังพิสูจน์ศพอีกบ่สูจน์ได้บ่
แต่ว่าแนวคนบ่ได้ พิสูจน์แล้วเมื่อเช้านี่นะ
บ่บ่
บ่
พิสูจน์ยายีในพอเว้าเด้
มีแต่ให้บ่แม่นพิสูจน์อันนั้นมีแต่ว่าให้ตำรวจมาให้ปากคำ
ตำรวจ
อืมอืม
ผู้ที่ซักยาซักยาหยังเข้าไป
อืม อืมอืม
เอ่อทางผู้หมอว่าซักยาแก้ปวดแล้วว่า
แล้วกวด
อืม
แพทย์ที่แหละแพทย์ก็มาอยู่
พอเราปวดไหล่ติเราปวดหลังปวดไหล่อืม
ปวดไหล่แม่น
มากวดยากวดหยังหั้นเด้
แต่ว่าพิสูจน์ศพหรือว่าหยังนั่นก็โอ้ ต้องเอาไปพุ่นแหล้ว
โอ้ต้องเอาไปเลยเนาะเพิ่นมาเฮ็ดอยู่บ้านบ่ได้ยังเว้าอยู่เนาะก็ยังว่าอยู่
ต้องเอาไปต้องเอาศพไป ต้องเอาศพไปตรงมีห้องเย็นเฮ็ด
อืมอืมอืม
ตรงต้อง ว่าง่ายขอโทษนะมันต้องปาดออกเบิด
ถ้าเป็นอยู่ทางไทยเพิ่นสิเอาไปนั่นเนาะ
อืมอืม
แต่อยู่บ้าน
แม่นอยู่ย่านเพิ่นมาเฮ็ดคืออาบุญว่าหั่นแหละ
แม่น ผมพิสูจน์เบิดเครื่องในตับไตอยู่แล้ว
โดย อืมอืมอืม
เอาไปมากก็มันก็ง่ายนะ
อืมโอ้ไปง่ายอีสิเนาะเห็นเราอยู่เด้เห็นเราซ่อนไปกับเมียเราตลอดอยู่
เอ้า เนาะเราก็เมียเราก็ เฝ้าเลยนะเมียเราแบบว่าข้างเลยทีเดียว
เอ้า
พอเข้าไปกับบ่ถามเมียเรานะเพราะว่าเราก็แบบว่า
จัก
เราก็เนาะ
ยัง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 
บ่กล้าถามเราเลยเนาะ
ยังช็อกช็อกอยู่นะ
เราว่าไงยังชอบอยู่เราก็
ย่านเราอันอันอันนั้นได้เออเราเศร้าใจเราอยู่
แบบว่าลูกเขยเราก็หากะสิว่าไปหน่อยนึงเนาะแต่ก็มาต่อผัวเพื่อ
แม่น ประมาณอาทิตย์กว่าๆจักลูกเขยเถยเราบ่สิว่าเสีย
ประมาณสิบมื้อเหรอสิบปลายมื้อเหรอ
สิบมื้อเนาะอืม ที่เราเสียอยู่ภาคใต้นะ โอ้วิน ไปจะมาเอายังนี่
เอ้า
เอาน้ำก้อน
เอาน้ำก้อน
เก็บ
กินยังวินฉลองยังพอมานะ
เรียนเรายังลูก
เอาบ่ได้หมู่สิมาฉลองเพิ่นว่าจันบ่อยากเอิ้นว่ะ
ฉลองน้ำหวาน
อืมเวลาสิเด สิเดเวลาเพิ่นมีสลองนะ
เงียบไปแล้วเออ
อ่าแล้วแล้วเวียกแล้วงานบ่แล้วเนาะจังฮอดที่ให้ข่าวดีมื้อใด
อืม อืม
นี่ก็จักสิ
บอกได้ป้ายังถามไปเลยว่าสลองสลองอยู่เลยทั้งนี้ถามสลองอยู่เลยว่ะ
เออ สลองเลยว่ะ
เบิดเงินไปหลายพี่น้อง
<laughs>
แล่นใต้แล่นเหนือขึ้นไปขึ้นมานี่ก็โอ้เบิดบ่แม่นง่ายแหละ
โอ้ยยังบ่แล้วอยู่ที่เรื่องของประตูทางนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เห็นว่าคืออันผู้
ยังเรื่องยืดยาวอยู่
ผู้หนึ่งอันนี้ผู้กรณีผู้หนึ่งอะไรเนาะเราว่าเบิดหลายหกเจ็ดหมื่นแล้วเนาะ
แม่น
อันเพื่อนเราหั่นบ่เป็นได้ทางนั้น
เรา แม่น
เราก็แล่นคือกัน
กะคดีทางนั้นกะ
คือกันแบบเดียวกันแหละ
ยังซ่าคือกันติ
ถ้า ก็เฮ็ดนำกันเฮ็ดแลนำกัน
อืมแต่ทนายคนเดียวกันบ่
แม่น
อืมยังคันแล้วก็แล้วพร้อมกันเนาะ
แล่นกัน ข้อยยังว่าบางเทื่อมีแต่ไปนำทนายทนายเพิ่นพาไปหั้นนะ บัดทางลาวบัดไปแบบว่าไปรถแท็กซี่เนาะเทื่อไปบ่อนหนึ่งก็
อืม
หกเจ็ดร้อยเนาะเที่ยวหนึ่งกลับไปกลับมาก็พันกว่าบาทสองพัน
อืม เอาไปเอามาบ่เหลือได้เนาะ
แม่น
แดนหันแดนนี่พี่น้องเลย
รุ่นอยู่ภายในอาทิตย์นี้พี่น้องรู้ว่าจั่งใด
เออ เอาถ้าฟังเบิ่งซะเนาะ
เอาอย่างอะไร พี่
ฟังรุ่นน้ำประตู
บ่
พี่กิน
เพิ่น
ว่าสิกลับไปรับพ่ออีกหรือบ่
ไปเลยเออ เอา
หรือว่าเพิ่นสิมาเองหรือบ่แต่ว่าใจบุญน่ะอยากไปรับเพิ่นเนาะ
อืม อืมอยากไปหับเราแล้วเนาะ ตุนละ
อยากสิถามเพิ่น
อืม
ไปกับป้าพ่อ
ปลาเราไว้ที่ <laughs> ปลาเราไว้น้ำน้องแล้วเนาะมีน้องบ่กับไผอีกอยู่หั่น
แม่ น้องน้องสาวกับ
น้องเคย
อ่าน้องลูกเคยเล่าแหล้วอยู่ในห้องเล่าแหล้ว
อืม อืมอืมอืมได้ซะเนาะ
สบายดีห้องเล่าก็ดีห้องกว้างๆดี
อืม
คือว่าตา
มีหยังมาดิ
คือโน่น
ไปวินสิเมื่อป้าฮะ
มาไล่ละคงนะคะไว้เลย
จะเอาขี้แก่ไปให้ยังไงอิน
เอาเมื่อไก่น้อยซะเมื่อใส่กี่ฝุ่นก็ว่าให้ไก่น้อยซะนะ
อืม อืมอืมวินเฮ็ดประชดน้ำหมูแหละเนาะ มันมื้อนั้นยังเอ๊ะป้าป้า
ฮะ
เอามากินอีก
ดึงเสือดึง
อ่า
แล้วเห็น
แพ
เฮ้ยเออคิวนางป้าเลย
ใช่พอนะใช่พอนะใช่พอเลยใช่พอบุญเด้
ได้หาเยอะไป
ให้กี่คุยอีกดิ
บุญเดี๋ยวเราให้ขี้คุยได้เดี๋ยวนี้พอมาน่ะ
มาให้กี่คุย
ดิน
ไหนอะไรบ้าง
เออยังไม่ได้ไล่มันไปไล่เงินให้หน่อยกันพี่น้องเอ้ยอุ้ย
โดยไปสามเมื่อก่อนเด้อเด้อ
ไปไปไป
โอ้ยสบาย
ไปไปสบายดี
โดย
ดี
พี่น้องเลยเนาะ
สบายด
สบายดีป้านะ
ี
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
อันนี้ลูก
ทุกก่อนทับผมใช้เกิบนะ
โอ้ ในชบนะเว้ย
เกิดบ่มี
โอ
ไม่ได้ย่างมา
รุ่นนี้บ่มี
้ย
ดูในทางนะ
เกิบ รุ่นนี้บ่มีเกิบ
ไปเอาขี้เกียจใช้นะ
อันเพื่อด้วยบุญ
อืม ลินบ่ต้องเมื่อยเอ้ยครีมเราเฝ้าอยู่ได้ให้ครีมเฝ้าห้านถ่า
อ่า
ระวังไปรับ
เมื่อมาบ่ดิ
ให้ปาเตอร์ไปอบปลาหมึกเอาวุ้นมาซิมึงดู
อ่าชิมเมืองเด้อกินน้ำกันแบ่งกินเด้อ
อืม ตู้ซิดบ่ ไป วินวินบายบายนะวิน
ไปเอาไห่เพิ่นน่ะ
บายบายพ่อไปตอนเช้าว่าไปได้หายไอ้ตาหรอปะ
ไอ้ต้าเอาไห่บ่หรือว่าเอาของไอ้ต้า
อืม
มาให้กันแหละ เออ
<laughs> บอกไอ้ตาซื้อบายบายไปไป
ไปป้าได้ไหม
ได้จนนะ
ไปป้าน้ำอะไรค่ะขนมไอ้ตาดีกว่าเนี่ยมันจะได้เงินนะตา
เอาเอาเรียบร้อยได้น่ะ ใส่เด้อข่อยเด้อ
มาแล้ว โอ้ยอ้าวต้องไปไม่โอนหากับไปฮับลูกมึงแน่ มายังนะ
ว่าเราแน่ว่าจะบุญมาเลย
เออให้นั่งเทิงวะ
จะบุญมาให้เราสิ
ฮะ
ว่าจะบุญมาให้เรา
เออมาก็สมุนเนาะลืมลืมลืมมาเตอร์คนไม่ค่อยนี่ <laughs> ตาเจ้ากินของข่อยเบิดบอนี่นะอ๋อของคุณพูนอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าว เฮ้ยหาวนอนหวัดหวาด โอ้ยมึงจัดของตากินไปจากอันนี่มาสิไล่เงินนี่
มันก็เบิดอันหนึงเถอะ
มาหนึ่งบ่ โอ้ย สัตว์เนาะเออครีมขายดีบ่ครีมสบายดี
ยังไปไล่ราคาเลยเนาะ
มีคนข่าวอยู่ติข่าวของผู้ซื้อบ่ <laughs> ข่าวไม่ซื้อบ่
<laughs> ข่าวว่าคือ
ฝากไอ้ครีมพี่น้องไอ้เนาะย่านว่าปิดปิดเปิดเปิดขี้ข้านขี้ข้านปิดดึงประตูนักนักซ้ำ
โอ้ยต้องคือแพงแสนเลย
แพงตัวนั้นน่ะสองทั้งอันนั้นแพงนั่นสองแสนเก้า มันถือกันเท่าไหร่
ยันอันคิดพุ่นจักอัน
เอาไว้เคยซื้อกับสิปลาย
ที่ห้าที่หกพุ่นจัก
อ่ะ
อันเช้า
ซื้อของมันรอเล็กน้อยพี่น้องเลย
อันเช้าได้เลย
ว้าว นี่จากกันหา
สี่หก เก้าหกสิบ แถวละสามนะ
แถวทางว่าเก้าจักแถวสิบสองจ้ะบ่ ฮะสิบสอง
สอง สองแสนปลายว่าตัว
หา สองแสนเก้า
ฮะ
แม่หลังไกลดินะ ถ้าหายขึ้นมีนะ หายขึ้นเวลาไปซื้ออย่างมาฝากเลย
ที่มันขนมนักก่อน
อืมทางว่าวุ้นชาไว้ มาทางไทย ครับปลาหมึกครับปลาหมึกเจ้ามาข้าวไปจ้ะ
นี่
อืม ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้จังไปนะ
อืม
อืม
หวานฮะ
อืมหนังไก่แล้วคือเค็ม อ่ะ อ่ะไปเตอร์อาหารกินกินดิดิหากินแม่ด้วยนิ่ม
โอ้
มากินบ่ยันอ่อนบ่ ใช่
อืม
เคยกินไปได้ตอนนะเจ้ายันอ้วน
สีขาวอะ
<laughs> รู้สึกพิษได้ข่อย รายเงินก่อนบ่จันบ่อยู่เติมของเข้ามาเท่าละหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีเงิน อืมถ้าทวงเงินนำบ่จันยามใดก็บ่ให้ แม่เพิ่นยังบ่ให้ว่าทางนั้นก็อ้างทางนั้นอ้างทางนี้อยู่ เติมมาเท่าละน้อยพอมาล่อเด็กน้อย น้องจีไอเตอร์
ก็ต้องไอ้ตาเถอะ
ล่อไอต้าแหละก็บอกไอต้าแหละ เอามาเบิ่งกับไอเตอร์อันนั้นนะ
นี่บอก
อันที่ช็อตยุงน้องจุกนะเท่าไรนะเบิ่ง
น้าผักมันต้องถอยอยู่บ้านเนี่ยถอยขึ้นแล้วแหละ
อืม แกะช็อตเบิ่งด้วยแตะลาบลาบจัง
ได้นะ
ยากเห็นยังนะ
ได้
สิบสอง อมเด ไม่ช็อตยุงหกสิบห้าพัน ทำที่ช็อต
สำหรับก้นคนแล้ว
แต่ละคนไปแล้วเนาะ
เหยียบแว่นนะลูกอาคิมมาไว้ทางคุณนะ
ที่ไปซื้อน้ำปั่นเอาไอ้นกเราสิ สีเหลืองๆคือตัวกินบ้านนี่นะกับสีฟ้าๆนะ
แซ่บหมด
แซ่บมันกับว่าได้นั่นเนาะคิมเนาะ <coughs> เอาบวานไปได้ใช่หรอคิม
อ่ะ
เอาเงินให้เราไปเตอะ ไปสาพี่น้องเอ้ยเนาะมาเพื่อนฮอตซ่าหน่อยเด้อป้าลุง ได้ใส่การบ้านเพิ่นอยู่กระเป๋าว่าปะเตอะ อืม
เอาเท่าไรน่ะ
อ่างก็คิมนี่แม่ว่าจะได้การบ้านที่ยังอันยังได้หมากยังมื้อนี้นะ เจ้าเลยค่ะ
ข้างล่างได้มั้ย
เออได้บักแปดดิ้นได้บักแปดได้ได้บักเก้าเก่งชุดยอดเอาไปติดดิ้นเอาไปติดไฟฟ้าห้องอีกเด้อไปให้พระจันทร์เบิ่งเด้ออืมเพิ่นน่ะติดไฟฟ้าห้องนอนเพิ่นน่ะเต็มเป็นพวงเลยปะเตอะ
ได้ยังมาอ้างตัวคนมื้อน่ะ
เอาก็เทปติดไว้หน้าห้องเป็นพวงอยู่เลยไว้ถามอ้างพระจันทร์นะ
ติดไปถ่าย
กระแตใบแรกจนใบนั่นตรวจปะเนี่ยไอ้คิม
เฮ็ดเฮ็ดได้หมังอย่างวะ โอ้โห
ว้าตบมือตบมือเก่งชมเชย เก่ง ป้าลุงว่าเก่งแท้อันนี้ว่ะ
อ่างไอ้คิม
เอ้ยขี้เดียดเด้ ได้บักเก้าว่ะนี่ตบมืออีกตบมือชมเชย มีแต่คนเก่งอันนี้นะ
กันแล้ว
เออ มีแต่คนเก่งดิ้นดิ้นบ๊ายบายสบายดีป้าลุงแน่ดอกสบายดีมั้งโดยสบายดีนะต้า
สบายดีแน่ล่ะ
ลาป้าลุงแน่โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะเช็คของให้ดิ้นก่อนเด้อบาดนี้มาฮอดเฮือนแหละ เอาพบพ่อกันคลิปหน้าป้าลุงเอ้ยเนาะ คลิปนี้ลาแล้วสบายดีเบิดสุขุสุคนโดยเอาเงินให้คลิปเลยปะ